โอเค ก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะครับ สายชั้นป .หก ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ช่วงโควิดนี้นะครับ เราก็คงต้องเจอการเรียนดนตรีแบบออนไลน์กันไปก่อนนะครับ ยังไงก็อยากจะให้น้องๆนักเรียนสายชั้นป .หก นะครับ มีความตั้งใจนิดนึงนะครับสำหรับวิชาดนตรีของครูนั้นนะครับ เนื้อหาไม่เยอะนะครับ การบ้านก็ไม่เยอะนะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะเข้าห้องเรียนครบทุกคนเลยนะครับสำหรับหน่วยแรกนะครับของวิชาดนตรีของเรานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งของชั้นป .หก นะครับ เราจะเรียนเรื่ององค์ประกอบดนตรีและศัพท์สังคีตนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยนะครับ พร้อมกันหรือยังนะครับสำหรับ พี่ๆป .หก ของเรานะครับอ่ะไป จังหวะเป็นอย่างไรนะครับ บางคนนะครับที่อยู่วงดุริยางค์หรือวงดนตรีที่คุณครูติ่งพาไปเนี่ยนะครับ ก็จะรู้จักแหละว่าจังหวะเนี่ยมันคืออะไร แต่วันนี้เรามาเรียนกันรวมๆเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองฟังดนตรีที่คุณครูเอามาให้ชมวันนี้นะครับ เป็นวงกลองยาวนะครับ วงกลองยาว แล้วมาฟังกันดูซิว่าจังหวะของวงกลองยาวเนี่ยมันลักษณะมันเป็นยังไง มันมีความรู้สึกยังไง เดี๋ยวลองมาฟังจังหวะของกลองยาวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวครูเปิดให้ฟัง อ่าโอเคโอเค เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เท่านี้ก่อน ครูอยากจะรู้ว่านักเรียนมีความรู้สึกยังไงนะครับ ว่าวงกลองยาวเนี่ยที่บรรเลงเมื่อกี้เนี่ย ในความรู้สึกของคุณครูนะครับ มันสนุกสนานเร้าใจแล้วก็จังหวะมันก็ทำไมครับ เร็วนะอ่าจังหวะมันเร็วนะครับ มีความสนุกสนานเร้าใจ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์ต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของดนตรีกันนะครับ องค์ประกอบของดนตรีเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายลักษณะนะครับ ซึ่งองค์ประกอบสำคัญของดนตรีเนี่ยมันก็จะทำให้ดนตรีหรือการบรรเลงดนตรีเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีความน่าฟังมากขึ้นนะครับ อ่ะองค์ประกอบของดนตรีมีอะไรบ้าง หนึ่ง เสียงนะครับ เสียงก็คือ เครื่องดนตรีอะไรก็ก็ตามที่ทำให้เกิดเสียงนะครับก็คือก็คือองค์ประกอบของดนตรีนะครับ มีเสียง <coughs> อ่าขอโทษนะเด็กๆ มีการประสานเสียงอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ พื้นผิวของดนตรีนะครับ คีตลักษณ์ จังหวะ แล้วก็ทำนองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ภาพรวมๆของทั้งหมดเลยในองค์ประกอบของดนตรีครูแยกไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ช่วงนี้คันคอนะไม่รู้ว่าเป็นโควิดไหม <laughs> ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับอยู่ในช่วงที่ น่ากลัวนะครับ ยังไงก็ทุกคนก็ รักษาสุขภาพนะครับ หมั่นล้างมือใช้เจลแอลกอฮอล์ใส่แมสนะครับ ก่อนออกไปที่ไหนนะครับ รักษาสุขภาพทุกคนด้วยนะครับอ่ะมาดู เอาเรื่องจังหวะก่อน จังหวะของฉิ่งละกันนะครับ เป็นถือว่าเป็นจังหวะที่ ทุกคนเนี่ยเคยได้ยินแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะทำกันได้นะครับ ครูจะให้ลงรายละเอียดนิดนึงสำหรับคนที่ยังตีฉิ่งไม่เป็นหรือปรบมือตามจังหวะไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการตี ฉิ่งทั้งสามชั้นเลยนะครับ อัตราจังหวะสามชั้น วิธีการตีก็คือนะครับ เราจะนับในขีดเนี่ยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ฉิ่งนะครับอ่าให้ออกเสียงฉิ่งในจังหวะที่แปด แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉับ นะครับ เอาลองดูนะ ครูจะเคาะให้ดูนะครับ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉิ่ง นะครับ เอาต่อเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉับ อ้าวลองทำดูนะ <coughs> คันเจ็บคอจริงๆ เดี๋ยว ให้นักเรียนลองทำนะครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉับ อ่า ลองดูนะลองใหม่ลองใหม่อ่ะ พร้อมกันสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดฉับอ่า ลองทำดูลองฝึกดูอันนี้จังหวะสามชั้นนะครับต่อไปจังหวะสองชั้นเป็นอย่างนี้เราก็นับแค่หนึ่ง สอง สามแล้วก็ฉิ่งเลยนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สามฉับ หนึ่ง สอง สามฉิ่งหนึ่ง สอง สามฉับ อ่าลองดูนะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สามฉิ่งหนึ่ง สอง สามฉับหนึ่ง สอง สามฉิ่งหนึ่ง สอง สามฉับ อ่าไม่ยากทุกคนทำได้นะครับ หนึ่ง สอง สามฉิ่งหนึ่ง สอง สามฉับหนึ่ง สอง สามฉิ่งหนึ่ง สอง สามฉับ นะลองฝึกนะต่อไปอัตราจังหวะชั้นเดียวมันก็จะเร็วขึ้นนะครับก็เป็น หนึ่ง ฉิ่งสองฉับไปเลยนะครับหนึ่ง ฉิ่งสองฉับหนึ่ง ฉิ่งสองฉับหนึ่ง ฉิ่งสองฉับ อ่าลองดูนะ สาม สี่ หนึ่ง ฉิ่งสองฉับหนึ่ง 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 ฉิ่งสองฉับ อ่าไม่ยากนะหวังว่าทุกคนคงจะทำกันได้เดี๋ยวจะให้ไปฝึก สำหรับจังหวะฉิ่งนี้ครูจะให้นักเรียนป .หก นะครับไปฝึก อ่าเดี๋ยววิธีการสอบเดี๋ยวคุณครูจะดูซิว่าเราจะสอบยังไงกันดีอาจจะเป็นถ่ายคลิปนะครับ ใช้มือนี่แหละทำเสียงฉิ่งเสียงฉับตามจังหวะเลยสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวแต่ยังไม่สอบก่อนนะให้นักเรียนเนี่ยซ้อมให้แม่นก่อนนะครับสำหรับคนที่ได้จังหวะแล้วก็ไม่เป็นไรเอาทำให้ดีส่วนคนที่ยังไม่รู้จังหวะก็ฝึกเอานะครับอ่ะไปสไลด์ต่อไป สไลด์นี้เป็นเป็นการสอนตีฉิ่งนะครับซึ่งอยู่ใน YouTube นะนักเรียนลองเข้าไป search ดูนะครับเป็นบทเรียนออนไลน์วิชาดนตรีเป็นจังหวะฉิ่งของป สอง เขานะครับเรียนเหมือนเราเลยคล้ายของเราเลยแต่ของเขาจะนิดเดียวแต่ของเราเนี่ยจะมีจังหวะฉิ่งเข้ามาในหน่วยนี้ด้วยนะครับก็นักเรียนก็ไปเปิดดู นะครับในหน่วยการเรียนรู้ของครูก็ได้หรือไปเปิดดูใน YouTube ก็ได้นะครับอ่ะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ
จังหวะดังนี้ หนึ่ง จังหวะสามชั้น
อ่ะทีนี้มาดูองค์ประกอบของดนตรีนะครับครูที่ค้างไว้ในสไลด์แรกเห็นไหมครับจังหวะคืออะไรจังหวะก็คือเกิดจากการควบคุมของฉิ่ง ที่ตีเสียงฉิ่งและฉับสลับกันนั่นเองนะครับถ้าเป็นกลองก็คือกำหนดและควบคุมโดยเครื่องดนตรีประเภทโทนลำมนากองแขกกองยาวอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นคือตัวที่ใช้กำหนดของจังหวะนะครับอ่ะต่อไป ต่อไป <coughs> เป็นองค์ประกอบของดนตรีด้านทำนอง ทำนองก็คือการเรียงเสียงให้สัมพันธ์กับจังหวะนะครับทำนองเหมือนทำนองเพลงต้องตรงจังหวะ มันถึงจะไพเราะใช่ไหมครับมันถึงจะเป็นองค์ประกอบของดนตรีนะครับเรียงเสียงให้สัมพันธ์กับจังหวะ แล้วก็แนวเสียงที่เกิดขึ้นในบทเพลงนั้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่ามันจะมีเสียงดังเสียงเบานะครับเสียงสั้นเสียงยาวมันก็อยู่ในทำนองนะครับอ่ะต่อไป ต่อไปจะเป็น เสียงและ เสียงที่ครูบอกไว้แล้วก็คือมันเป็นระดับสูงต่ำใช่ไหมครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดเครื่องเครื่องดนตรีไหนก็ตามที่ทำเสียงสูงเสียงต่ำได้ก็ทำทำนองได้นะครับระดับเสียงสูงต่ำของเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนที่มีความถี่แตกต่างกันเช่นเสียงต่ำเราตีเรานึกถึงเราตีฆ้องโหม่งบุ้ง อันนี้เสียงต่ำหรือเสียงกองแขก ตึง นะฮะเสียงต่ำส่วนเสียงสูงก็เป็นประเภทเสียงปีใช่ไหมครับเสียงเป่าปีเสียงอย่างแตรรถสิบล้ออะไรเงี้ยปรี๊ดดังขึ้นมาใช่ไหมครับก็คือเสียงอันนี้คือความถี่มันแตกต่างกันมันก็เป็นองค์ประกอบของ ดนตรีเช่นกันนะครับแล้วก็ความหนักเบานะครับของเสียงทำให้เพลงสมบูรณ์นักเรียนลองสังเกตว่าเพลงบางเพลงเนี่ย มันจะมีท่อนที่ร้องเบาใช่ไหมครับบางท่อนร้องเบาบางท่อนร้องเสียงดังใช่ไหมครับก็ น้ำหนักพวกนี้แหละเราเรียกว่า องค์ประกอบของเสียงนั่นเองที่อยู่ในองค์ประกอบดนตรีนะครับอ่ะไปสไลด์ต่อไปเลย ทีนี้ <coughs> มาดูมันมีอีกวิธีหนึ่งคือเขาเรียกว่าการประสานเสียง การประสานเสียงเนี่ย เหมือนเราร้องเพลงชาติใช่ไหมครับเราจะร้องคีย์เดียวกันคือประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยใช่ไหมครับแต่การประสานเสียงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเสียงอีกคู่เสียงหนึ่งขึ้นมาสมมุติเราร้องเสียงนี้ประเทศไทยมันจะมีการร้องสูงหรือต่ำเข้ามาคู่กับเสียงหลัก เขาเรียกว่าการประสานเสียงซึ่งคนละคีย์กันแต่อยู่ในกลุ่มโน้ตเดียวกันนะครับคือเกิดจากเสียงพร้อมกันตั้งแต่สองเสียงขึ้นไปเราจะเรียกว่ากลุ่มคอร์ดหรือการประสานเสียงนั่นเองเหมือนเราดีดกีตาร์ใช่ไหมครับเราต้องกดหลายนิ้ว กดเปียโนแล้วก็กดหลายเสียงใช่ไหมครับนั่นคือการประสานเสียงเข้าไป จากโน้ตตัวเดียวกลายเป็นโน้ตหลายตัวใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าการประสานเสียง สิ่งที่นำมาเรียบเรียงจัดระดับเสียงสูงสูงต่ำดังเบาให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นเช่น เวลาเราจะร้องเพลงหลักเนี่ยเราก็ร้องเสียงคีย์หลักให้ดังกว่าเขา ส่วนคีย์ประสานอาจจะ อยู่คนละคีย์กันแต่เสียงจะเบาลงหน่อย เพื่อให้เสียงหลักเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นนะครับ อันนี้คือการประสานเสียง เดี๋ยวครูมีมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวครูมีมาให้ดูว่า เอ๊ะ ประสานเสียงมันเป็นยังไง เดี๋ยวครูจะมีคลิปมาให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวไปสไลด์ต่อไป ทีนี้ <coughs> มาดู พื้นผิวของดนตรี มันก็อยู่คล้ายๆกับการประสานเสียงนะครับ นั่นคือ โน้ตหลักและโน้ตรอง มันจะช่วยอุ้มให้เสียงโน้ตหลักเนี่ยดูกว้างขึ้นนะเสียงมันจะกว้างขึ้น เสียงมันแทนที่เราเหมือนจะเป่าโน้ตเดียว มันก็กลายเป็นว่าเหมือนมันมีกลุ่มโน้ตเนี่ย ผลักเข้ามาทำให้เสียงที่ เป็นเสียงหลักเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าเสียงแนวตั้งและก็เสียงแนวนอนนะครับ เสียงแนวนอนเนี่ย จะยึดหลักก็คือเป็นเสียงของปกติ เช่นเสียงร้องปกติ หรือเสียงกีตาร์ที่ครูจะมาให้ดูเนี่ยเป็นเสียงกีตาร์ที่ในคีย์ปกติที่เขาร้อง เอ้ยที่เขาโซโล่นะครับ ส่วนเสียงแนวตั้งเนี่ยเป็นเสียงประสานขึ้นมานั่นเองนะครับ จะประสานแนวเสียงต่ำหรือเสียงสูงก็ได้นะครับ แต่มันจะออกมาแล้วมันจะกลมกล่อมกัน อ่าเดี๋ยวครูจะให้ลองฟังดูนะครับ ครูมีคลิปมาให้ดูนะครับ นักเรียนลองลองอ่านพร้อมกันก่อนอ่ะครูอ่านให้ฟังนะครับ รูปประพันธ์หรือพื้นผิวเขาเรียก texture นะครับ พื้นผิวเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเสียงในแนวตั้งกับแนวทำนองแนวนอน เมื่อเอามารวมกันเกิดพื้นผิวของดนตรีทำให้เกิดเป็นภาพรวมของดนตรี พื้นผิวของดนตรีมีหลายรูปแบบด้วยกัน เดี๋ยวครูยกตัวอย่างมาอันเดียว ก็คือการการพื้นผิวแบบมีเสียงร่วมนั่นเอง เขาเรียกว่า homophonic texture นะครับ แต่ที่จริงมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้ แต่ว่าครูยกตัวอย่าง เอาง่ายๆที่มองภาพออกนะครับ ที่นักเรียนป .หก จะมองภาพออก ดนตรีที่มีมีทำนองหลักหนึ่งทำนอง และมีเสียงเพิ่มเข้ามา ช่วยสนับสนุนให้แนวทำนองดนตรีเนี้ยมันเด่นชัดขึ้น มีความไพเราะขึ้น เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูว่า เสียงกีตาร์หลักจะเป็นให้ดูนะ เสียงทำนองหลักคือแนวนอนเนี่ยจะเป็นเสียงกีตาร์ตัวสีฟ้านะครับ ส่วนกีตาร์ที่เป็นทำนองแนวตั้งเนี่ยเป็นทำนองร่วมก็คือการประสานจะเป็นของพี่เต้เอ่อพี่เต้เนี่ยพี่เต้คนนี้ชื่อพี่เต้นะครับ คนนี้คุณครูไม่รู้จัก <laughs> พี่เต้สโลประสานนะครับ คนนี้สโลทำนองหลัก คนนี้สโลประสาน ดูซิว่าเสียงมันออกมานักเรียนฟังแล้วมันรู้สึก มันเป็น texture ยังไงนะครับ เอาลองฟังก่อน โอ้โห เป็นไงครับนักเรียน เพลินเลย เป็นไงครับ สังเกตไหมว่ามือกีตาร์คนที่ดีดตัวสีฟ้าเห็นไหมครับ เขาจะดีดทำนองหลักมา แล้วพี่เต้คนที่ดีดกีตาร์ตัวสีดำเนี่ย เขาจะโซโล่ประสานขึ้นมา ทำให้เพลงมันรู้สึกมันทำไมครับ เออ มันมีความกว้างขึ้น มันเป็นแบบเขาเรียกเนี่ย อันนี้เนี่ย อันนี้แหละเขาเรียกว่า texture นะครับ นี่แหละเรียกว่า texture นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีสากล หรือเครื่องดนตรีพื้นเมือง มันก็มี texture เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเครื่องดนตรีนั้นๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ลองไปฟังอย่างชิ้นชิ้นอื่นดู นักเรียนลองไปหาฟังดูว่าดนตรีที่นักเรียนฟังมันมี texture อะไรที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าเสียงนี้มัน เนี่ยมันเป็น texture จริงนะ อย่างตัวอย่างที่ครูมาให้ดูนะครับ อ่ะโอเค ไปต่อไปเลย ทีนี้เราเข้าใจเรื่อง texture แล้ว เหลือคีตลักษณ์ คีตลักษณ์คืออะไร คีตลักษณ์ก็คือโครงสร้างบทเพลงที่กำหนดจากผู้ประพันธ์เพลง คืออย่างเช่นเพลงเมื่อกี้ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ คนแต่งเขาต้องการแต่งให้ให้กีตาร์ออกมาทำนองนี้นะ และเสียงประสานออกมาทำนองนี้นะ เลยกลายออกมาเป็นคีตลักษณ์ หรือบทเพลงที่ผู้ประพันธ์เนี่ยเป็นคนคิดค้นนะครับ ให้จะออกมาแบบนี้แหละ มันถึงจะเป็น มันถึงจะเป็นคีตลักษณ์นะ นั่นก็คือคีตลักษณ์ของบทเพลงเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือโครงสร้างของบทเพลงที่คนประพันธ์หรือคนแต่งต้องการให้เป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คีตลักษณ์นะ อ่า คีตลักษณ์ไม่ยาก ต่อไป อ่ะ หมดแล้ว ทีนี้ <coughs> เป็นภาระงานของคุณครูแล้ว ป หก นี่ครูติ่งบอกแล้วว่าจะพยายามไม่ให้งานเยอะนะครับ แล้วก็จะได้ส่งงานครูติ่งได้เยอะนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ คือได้ส่งครบทุกคน ไม่ต้องมีงานค้างเยอะนะครับ อ่ะ ภาระงานครูคือ หนึ่ง ให้นักเรียนวิเคราะห์เพลงลาวดวงเดือน ลาวดวงเดือนเป็นเพลงไทยเดิม นักเรียนลองไปหาฟังนะ สำหรับที่ป หก โตแล้วนะครับ ไปศึกษาเพลงลาวดวงเดือนใส่หูฟังเลยนะครับ ฟังนะครับ ใช้สมุดนะครับ จดนะครับ หนึ่ง ตอบมาว่าจังหวะของเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยจังหวะมันเป็นยังไง ในอัตราจังหวะที่ครูเทียบให้ สาม ชั้น สอง ชั้น และก็ชั้นเดียว เทียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วทำนองเพลงเป็นยังไงนะครับ ไพเราะนุ่มนวลอ่อนหวานหรือว่าสนุกสนานเร้าใจนะครับ ความหมายของเพลงให้น้องๆป หก นะครับ ไปดูว่าความหมายของเพลงลาวดวงเดือน เอาเพลงที่มีเนื้อร้องนะครับ เพลงลาวดวงเดือนจะมีเนื้อร้องด้วย ให้ฟังเนื้อร้องทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ย่อเป็นความหมายของเพลงออกมาว่าเขาพูดถึงอะไร แล้วเสียงดนตรีและเสียงขับร้องในบทเพลงนะครับ เป็นอย่างไร ถ้าเกิดตอบไม่ได้ให้ใส่เครื่องดนตรีลงไปแทนนะครับ ให้ใส่เครื่องดนตรีที่นักเรียนคิดว่าเออในราวดวงเดือนเพลงนี้มันมีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง ก็ใส่เข้าไป แต่ถ้าฟังไม่ออกจริงๆยังไงให้นักเรียนเขียนความรู้สึกลงไปแทนก็ได้นะครับอ่ะตอบมาทั้งหมดสี่ข้อนะครับ <coughs> โอเค ทีนี้ เราก็ยังค้างกันอยู่เกี่ยวกับภาระงานนะครับ จังหวะฉิ่ง อันนี้ครูให้เป็นการบ้านเอาไว้นะครับ ให้ไปฝึกเลยตั้งแต่สามชั้นสองชั้นและก็ชั้นเดียวนะครับ ฝึกให้คล่อง เดี๋ยวคุณครูนะครับ ไม่รู้ละคาบไหน ให้นักเรียนคิดว่าคุณครูคิดว่านักเรียนพร้อมอ่ะครูจะเรียกสอบนะครับอ่าครูจะเรียกสอบทุกคนนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปฝึกมานะครับสามชั้นสองชั้นและก็ชั้นเดียว โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ การเรียนในวิชาดนตรีคุณครูก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเรื่องต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้อย่าลืมนะครับ ให้ทุกคนทำให้ถูกต้องเลยนะครับ พี่ป .หก เก่งอยู่แล้ว แล้วก็ส่งการส่งงานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะประสานคุณครูประจำชั้นนะครับ ว่าจะส่งทางไหนนะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมกับของคุณครูกระแตนะครับ โอเค หวังว่าพี่ป .หก คงทำได้นะครับ มีสองงานนะครับ งานแรกลงสมุดถ่ายส่งเหมือนเดิม งานที่สองซ้อมให้แม่นนะครับ เดี๋ยวครูจะเรียกสอบอ่ะโอเค จบเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนอ่าปลอดโรคปลอดภัยนะครับ นักเรียนรักๆทุกคนเลยคิดถึงอยากเจอหน้าเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้โควิดเราไม่ได้เจอกันนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ทำการบ้านนะครับ ส่งคุณครูตลอดนะครับ โอเคนะอ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ